มีพี่ๆถามกันเข้ามาว่าจะทำยังไงดีเนี่ยเทรดได้กำไรแล้วรู้สึกว่ายังไม่อยากเลิก
อืม
ยังไม่อยากพอรู้สึกว่าได้กำไรแล้วมัน
โอ้โห
อยากเทรดต่อจะแก้ปัญหานี้ยังไงดี
คือ ถ้าให้มองว่าสมมติถ้าวันเนี้ยเราแบบจะถึงเป้าแล้วหรือว่าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะว่าเราเป้าเนี่ยครบ100%แล้วแต่ยังแบบอยากจะเทรดอยู่แล้วถ้าให้มองว่าแล้วถ้ากลับกันล่ะแล้วถ้าโดนล่ะ
อืม
เอออย่างเงี้ยมันจะรู้สึก fail กว่านะ เพราะว่าถ้าเมื่อมีคือพี่หลายๆคนเลยที่เจอปัญหาเดียวกันก็คือเหมือนกับว่าบอกว่าเฮ้ยเหลือแค่อีกนิดเดียว
อืม
อีกนิดเดียวถึงเป้าละบอกอีก8เหรียญถึงเป้าแล้วนะ อีก20เหรียญถึงเป้าแล้วนะ
อืม
แต่กลายเป็นคำว่าอีกนิดเดียวเนี่ยแหละกลายเป็นว่าหมดพอร์ตเยอะมากเจอกันในตลาดเนี่ยค่อนข้างเยอะจริงๆ
อืม
อืม
แล้วอยากแนะนำอะไรกับพี่ๆที่แบบขออีกนิดนะขออีกนิดได้ไหมจะถึงเป้าอยู่แล้ว
จริงๆมองว่าถ้าสมมติว่าจะถึงเป้าอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องให้ครบถึงเป้าพอดีนะแค่เรารู้สึกว่ามันได้เป้าที่เราพอใจแล้วอีกนิดเนี่ยปล่อยเป็นของอนาคตของวันข้างหน้าละกันเพราะว่าบางทีบางวันเนี่ยเราอาจจะได้มากกว่าหรือว่า cover ไปแล้วก็ได้ใช่ปะ
อืม
แต่อย่างนั้นน่ะเรามองว่าแค่อีกนิดนึงก็ปล่อยมันไปแค่นี้คือดีกว่าเราโดน
อืมเพราะว่าการที่แบบอีกนิดอีกนิดบางทีจากที่ได้อยู่เนี่ยเอาแล้วถ้ามันขาดอีก8เหรียญพอไม้ถัดไปโดนปุ๊บ
อืม เออ เออ
ทำไงอ่ะทีนี้หายไปเลย30เหรียญก็ต้องมาตามใหม่อีกตามใหม่อีกสุดท้ายมันก็ยิ่งเป็นผลเสียเนาะเพราะว่าในเวลาที่พี่ๆขอเนี่ยคำว่าอีกนิดเนี่ยต้องดูช่วงเวลาของตลาดด้วยว่าให้หรือเปล่า
ใช่ ใช่ อืม อืม จริง
ให้เราไหมช่วงเวลาตลาดเนี่ยเหมาะสมแก่การเทรดไหมถ้าไม่เหมาะสมเนี่ยแนะนำว่าคำว่าอีกนิดอาจจะตัดไปก่อน
ใช่ จริง
ยกยอดไปเป็นพรุ่งนี้ก็ไม่เป็นไร
ใช่ เพราะว่าอย่างน้อยเชื่อว่าบางวันตลาด cover ให้อยู่แล้วหรือว่าให้โบนัสกับเราไปเรียบร้อยแล้วเนาะก็แค่นั้นก็ควรหยุด
ก็ฝากไว้สำหรับพี่ๆนะคะใครที่กำลังมีปัญหานี้อยู่เนาะเรามาเทรดในตลาดนี้เพื่อจะไปใช้ชีวิตเนาะพี่ๆไม่ได้เอาชีวิตทั้งหมดเนี่ยมาเพื่อเทรดฉะนั้นแบ่งเวลาพักผ่อนไปทำอย่างอื่นกันบ้างนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ใช่แล้วครับ